สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูเรื่องของการหาคำตอบของสมการพหุนามดีกรี2เหมือนเดิมนะคะ แต่เป็นกรณีที่ PC ไม่เป็นจำนวนเต็มนั่นเองค่ะ โอเค เรามาดูก่อนว่าในคลิปก่อนๆหน้านี้ค่ะที่เราทำถ้าเจอโจทย์แบบนี้เราก็จะหา step ที่ 1 ก่อนว่า หาว่าอะไรหาร px ลงตัวนะคะ หรือ px เท่ากับ 0 นั่นเองPC นะคะเท่ากับ 0 ที่เราแทนนะคะ โอเค เรา คลิปก่อนๆเราบอกว่าอะไรหารหรือเป็นตัวประกอบของ 3 ใช่ไหมคะ แต่อย่าลืมว่าที่ครูอธิบายให้นั้นเป็นกรณีที่สัมประสิทธิ์ของ x เป็น 1 นั่นเองค่ะ ทีนี้ สมมติว่าเราไม่รู้เราแทนไปนะคะ p1 ก็ไม่ได้เท่ากับ 0นะคะ p1 ก็ไม่เท่ากับ 0 p ลบ1ยิ่งไปใหญ่เลย p3 โอ้โห ไม่ต้องคิดนะคะ เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็น 0 p ลบ3ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็น 0 นะคะ โอเค ถ้าเป็นกรณีแบบนี้เราจะทำยังไงนะคะ โอเค นักเรียนสังเกตนะคะว่า กรณีที่เราจะใช้วิธีแบบนี้ไม่ได้เพราะสังเกตนะคะว่า จะมีสัมประสิทธิ์ของตัวหน้ากับตัวหลัง ตัวหน้าตัวนี้ไม่ใช่ 1 นะคะ ทีนี้จริงๆแล้วมันมีทฤษฎีของมันก็คือการที่จะหาว่าจำนวนที่หารแล้วลงตัวแหละเราจะใช้ตัวนี้นะคะ ครูจะให้ 3ตัวประกอบของ 3 เนี่ยคือเป็น k ก็แล้วกันนะคะ ตัวประกอบของ 12 เนี่ยครูให้เป็น m ก็แล้วกัน โอเค เรามาดูกันก่อนว่า k มีอะไรบ้างนะคะ k คือตปกของ 3 โอเค มีอะไรบ้างคะ บวกลบ 1 อะไรอีก บวกลบ 3 โอเค ต่อไปเรามาดู m ค่ะ ตัวประกอบของ 12 อะไรหาร 12 ลงตัวบ้างนะคะ บวกลบ 1 2 3 4 อะไรอีก 6 และสุดท้าย 12 โอเคนะคะ ทีนี้ จำนวนตรรกยะ จำนวนตรรกยะก็คือจริงๆแล้วเราใช้มาตั้งแต่ตัวอย่างแรกๆเลยนะคะ แต่ว่าครูไม่อยากอธิบายให้มันยากนะคะ เพราะตัวข้างหน้าเป็นเลข1อยู่แล้วนะคะ จำนวนตรรกยะที่ทำให้ p แทนเข้าไปแล้วเป็น0เนี่ย ตัวที่เอาไปแทนจะต้องเป็น k ส่วน m k หาร m นั่นเอง เท่ากับ0นะคะดังนั้นเมื่อกี้เราได้แค่บวกลบ1และบวกลบ3มันจึงไม่ได้0ไงมันไม่พอนะคะดังนั้นเราลองมาดูว่าเราจะเอาอะไรใส่เข้าไปบ้างเพื่อที่มันจะทำให้เป็น0มาดูกันนะคะ1ส่วน1ก็คือ1ต่อไปเจออะไรอีก1ส่วน2ค่ะครูใส่บวกลบแค่เลขตัวหน้าพอนะคะต่อไป1ส่วนอะไร1ส่วน3ต่อไป1ส่วน1ส่วน4ต่อไป1ส่วน6ต่อไป1ส่วนอะไร12อันนี้คือบวกลบนะเป็น2ตัว2ตัวนะคะต่อไปมีอะไรอีกโอเคส่วน m นะ3ส่วน1ก็มีไปแล้วเนาะ เดี๋ยวครูเขียนไอ้ที่มันที่เราทำไปแล้วคือ1กับ3มันมีแน่ๆนะคะบวกลบ1บวกลบ3นะคะต่อไป3ส่วน1ก็คือ3 3ส่วน2ค่ะ บวกลบ3ส่วน2 3ส่วน3ก็คือ1มีไปแล้วนะคะ3ส่วน4ยังไม่มี ต่อไป3ส่วน6 3ส่วน6คือ1ส่วน2มีไปแล้ว3ส่วน12ก็คือ1ส่วน4มีไปแล้วดังนั้นจะทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 7ตัวที่เป็นเศษส่วนแบบนี้นะคะไม่ใช่7 4 7 2 14เพราะบวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งที่เราจะต้องเอาไปแทนนอกจาก1กับ3โอเคนะคะดังนั้นเราลองมาสุ่มกันเอาตัวแรกก็แล้วกันนะคะ1ส่วน3โอเค เราจะหา px โอ้โหเดี๋ยวครูขอขีดนิดหนึ่งนะคะ px ที่ทำให้เป็น0เราจะใช้ p 1ส่วน2 12คูณ1ส่วน2กำลัง3แทนทุก x ที่มีอยู่ด้วยอะไร1ส่วน2นะคะ1ส่วน2ตัวนี้กำลัง2ลบ5คูณ1ส่วน2ลบ3โอเคนะคะทีนี้12 1ส่วน2กำลัง3มีค่าเท่าไหร่1ส่วน2คูณกันกี่ตัว3ตัว1คูณ1คูณ1ได้1นะคะ2 2 4 4 2 8นะคะดังนั้นได้1ส่วนอะไร1ส่วน8บวก16 1ส่วน2ยกกำลัง2เห็นไหม1ส่วน2ยกกำลัง2ก็คือ1ส่วนอะไร4นะคะ ลบ เศษคูณเศษก็คือ5ส่วน2ลบ3นะคะ5เฉยๆคือ5ส่วน1โอเคนะคะ ต่อไป สังเกตว่ามันทำอะไรได้ จริงๆมันตัดได้นะ แต่เอาอย่างนี้การบวกลบเศษส่วนไม่รู้จำได้อยู่ไหมสมัยอยู่ม.1 นะคะ12ส่วน8บวก16ส่วน4ลบ5ส่วน2ลบ3เราจะทำส่วนให้เท่ากันหมด แบบนี้ทำส่วนให้เท่ากันคือเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ8นั่นเอง โอ้คิดเร็วๆ12ส่วน8บวกอันนี้คูณด้วย2ดังนั้นต้องเป็น32ส่วน8อันนี้ต้องคูณด้วย4นะคะ5 4 20ส่วน8ลบ8 3 24ส่วน8โอเคเก็ตนะคะ ต่อไปค่ะก็จะได้ ตื้อ12บวก32เป็น44ลบ44ส่วน8โอเคจับเด้เหมือนเต้ไว้นะคะเหลืออะไร เหลือ0ดังนั้น p 1ส่วน2มีค่าเท่ากับ0พอดีเลยดังนั้นอะไรหารลงตัว x ลบ1ส่วน2อย่าลืมนะถ้านี่เป็นบวกตัวนี้ต้องเป็นลบนะคะ หาร px ลงตัว โอเค ต่อไป step ที่2หารค่ะ step ที่2คือหาร px ด้วย x ลบ1ส่วน2นั่นเองเริ่มต้นคือ ลากเส้นนะคะ ลากเส้นตั้งหาร เสร็จแล้ว เอาสัมประสิทธิ์ของตัวข้างบนนี้ ครูขอพับ เอาที่โจทย์นะคะกรณีนี้ขอให้เอาที่เป็นโจทย์นะคะมีหลายคนไปทำตรงนี้ไปเอาตรงนี้มาใส่ซึ่งผิดนะ ต้องเอาที่โจทย์เลยสัมประสิทธิ์ของมันตัวนี้คือ10 2 16อย่าลืมนะเรียงดีกรีนะ3 2 1 0นะคะ12 16ลบ5ลบ3โอเค ต่อจากนั้นอะไรหาร x ลบ1ส่วน2หาร px หารโจทย์นี้ลงตัว ตัวที่จะเอามาหารก็คือ1ส่วน2ไม่ต้องกลัวกับการหารนะคะทำเหมือนเดิมดึง12ลงมานะคะต่อจากนั้นคูณทะแยงค่ะ เอา1ส่วน2คูณ12หวังว่าจะคูณได้นะคะ คูณให้ดูนิดหน่อย12คูณ1ส่วน2 2 1 2 2 6 12ดังนั้นมีค่าเท่าไหร่เอ่ย6จับมาบวกกันค่ะ16บวก6เป็น22โอเคเป็น22นะคะต่อจากนั้นเอา1ส่วน2คูณ 2 ใส่ทะแยงไปค่ะ1ส่วน2คูณ22เอาง่ายๆเลยคือครึ่งหนึ่งของ22อะนะคะ ก็เป็นเท่าไหร่คะ11บวกกันแล้วได้เท่าไหร่6ต่อไป1ส่วน2คูณ6ค่ะครึ่งของ6คือ3ลบ3บวก3เศษอะไรเศษ0โอเคเก็ตนะคะ เดี๋ยวลากเส้นนิดนึงถ้านักเรียนถนัดแล้วนักเรียนไม่ต้องลากเส้นสีฟ้านี้นะคะเพราะว่าเสียเวลานะคะ โอเค ดังนั้นหาร px ด้วย x ลบ1ส่วน2นะคะได้อะไรตัวนี้ค่ะ12 x กำลังอะไรกำลัง2จากกำลัง3นะคะ มันจะลดลงเหลือกำลังอะไร2ตัวนี้ก็เป็นบวกนะคะบวก 22x บวก6โอเคไหมคะนี่คือผลลัพธ์ที่ได้จากการหารแสดงว่าผลลัพธ์คูณกับตัวนี้แล้วจะกลับไปได้โจทย์เก็ตไหมคะ สุดท้าย เราต้องมา แยกตัวประกอบค่ะ step ที่3 step 3ย่อแยกตปกนะคะโอเคจากโจทย์ค่ะ จากโจทย์ 12x กำลัง3บวก 16x กำลัง2ลบ 5x ลบ3เท่ากับ0แยกออกมาเป็น x ลบ1ส่วน2นี่ไง x ลบ1ส่วน2คูณกับผลลัพธ์ที่ได้คือตรงนี้นะคะ 12x กำลัง2บวก 22x บวก6เท่ากับ0โอเคนะคะทีนี้ ต้อง มาแยกตัวประกอบตรงนี้อีกแล้ว ตัวนี้นักเรียนต้องไปฝึกแยกมาถ้านักเรียนฝึกแยกไม่ได้จบเลยนะคะก็ทำไม่ได้นะคะ โอเคของครูใช้อะไรดี12 22 6ขอหารให้เหลือแต่ เลขที่เป็น อย่างต่ำนะคะตัวเลข เราสามารถเอา2หารทั้งซ้ายและขวาค่ะ เวลาหาร2นะคะหมายความว่าครูหารแบบนี้นะ หาร2ซ้ายและหาร2ขวาแล้วเวลาหารด้วย2ด้านซ้ายเนี่ย ตัวนี้เราไม่หารแต่เราหาร มันเป็นการคูณกันของ2วงเล็บนะแต่ครูจะหารแค่วงเล็บขวามือดังนั้นครูตัดได้เลยนะคะตัดทีละพจน์ได้เลย2 6 12 2 11 2 3ดังนั้นครูจะได้ตัวนี้คือ หั่นมันออกมาก่อนก็จะเป็น 6x กำลัง2บวก 11x บวก3โอเค แยกตัวประกอบอะไรคูณได้กันได้ 6x กำลัง2ครูจะเอาเป็น 3x กับ 2x ละกันนะคะ อะไรคูณกันได้ 3 บวกกันแล้วได้ 11 ถ้าครูใส่ 3 2 6 บวกอีก 3 จะเป็น 9 นะคะ ดังนั้นครูใส่ 3 ตรงนี้ 1 ตรงนี้ หน้าคูณหน้าได้หน้า โอเคนะ มันใกล้กันเกินไปช่างมันนะคะ หน้าคูณหน้าได้หน้า หลังคูณหลังได้หลัง โอเค บวกกับบวกเนี่ย สบายมากอยู่แล้ว ถ้าบวกกับบวกดังนั้นก็ต้องใส่เครื่องหมายบวกกับบวก แต่นักเรียนอย่าลืมวิธีเช็คนะคะ วิธีเช็คตัวข้างหลังเนี่ย นักเรียนสังเกตเลย ว่าครูทำยังไงครูถึงใช้ 3 กับ 1 1 กับ 3 ไม่เอา 3 กับ 1 นะคะ เพราะถ้า 3 กับ 1 มัน 3 2 6 บวกอีก 3 มันจะเป็น 9 แต่ตัวนี้ครูเช็คเป็น 2 1 เป็น 2 3 3 เป็น 9 9 บวก 2 เป็น 11 คือได้ตัวตรงกลางพอดี โอเค ชัดเจนนะคะ ดังนั้นคำตอบที่ได้ x จะเท่ากับอะไรลบ1ส่วน2เป็น 0 ก็คือ1ส่วน2ค่ะ ต่อไปตัวนี้ขอแอบมาคิดเผื่อมีบางคนไม่ได้นะคะ 3x บวก1เท่ากับ0ถามว่า x จะเท่ากับเท่าไหร่ จากบวก1ลบ1ทั้งสองข้างได้ลบ1ค่ะ 3คูณเอา3หารค่ะ ดังนั้นคำตอบคือลบ1ส่วน3นะคะ ตัวนี้นะลบ1ส่วน3อีกตัวหนึ่งใช้วิธีลัดเลยค่ะ จากบวก3ก็เป็นลบ3ส่วน2ดังนั้นคำตอบของโจทย์นี้มีได้3ตัวคือ1ส่วน2ลบ1ส่วน3และลบ3ส่วน2นั่นเองค่ะ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ